น้ำรั่วท่อครับ ตรงนี้ตรง ใต้คอมแอร์ครับ ท่อนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนี่ช่างเขาเปลี่ยนมาแล้วท่อหน้า เดี๋ยวถอดคอมแอร์ออกจะล้วงง่ายงั้นล้วงไม่เห็นนะ ถอดได้ชาร์จไม่ได้ อิสุ ทะเบียนรถเอ้ยนี่914บุรีรัมย์โอ้ไอ้นั้น7012บุรีรัมย์ครับ อันนี้914 <laughs> บุรีรัมย์เจอบุรีรัมย์ <laughs> เดี๋ยวถอดก่อนมีน็อต4ตัวนะฮะ1 2 3 4แล้วก็ถอดสายไฟออก สายไฟเนี่ยสายไฟแอร์ง่ายๆ แล้วก็ถอดสายพานนี่ออกครับ สายพานนี้มีน็อต2ตัวมี1มี2มี3ตัวนี้3ตัว แล้วก็คลายนี่ออก ก็ดึงสายพานออกได้แค่นั้นแหละครับง่ายๆรุ่นนี้ซ่อมง่ายไม่ยาก เฮ้ยเมียนซอยกี่พลิกโทรศัพท์ ของรถ เดี๋ยว ถอดสายพานแอร์ก่อนถึงจะมองเห็นครับงั้นมองไม่เห็น โอเค ดูสิ เรื่องมาเลยนะ
ฮะ เนี่ยทางลูกองใหญ่
ผมยังนี่
ทาง
โมมันเนี่ย
ฮะ
โมมันเนี่ย
ฮะ
กี่เรื่อง กี่เรื่อง ตัวสีปุ๊บเรื่องหรอ
เออ เดินคอมพิวเตอร์คงไปเออ
เจ้าวันตัง
ว่า
ไม่บังคอม
ทางนี้คือ ที่โอ้ បើគេដល់ធ្វើໄວគុណស៊ីខែមកទៅហក់វារាប់200
ទេបរតានេះវាតាមទៅនេះមកតែ
នេះមកទី80 90ហើយ
ขนมชิ้นนี่มา
រុតជាយ៉ាងអី
เนี่ย นี่ซื้อ นี่ฟิล์มยิน ชอบเลย ไอ้มาตู้โยกว่าจ้ามันฟิล์มไม่เลย
បាទមក
จอตรามบ้าไฟบ้านของคุณนี่ มีรายยัวเต้รุ่นนี้
វាអុយអាវាបានដល់មួយសែនជាងផុតមកមានផុតពីរត់ទៀត
รุ่นนี้ โอ้ รีบเงี้ยของเยี่ยงน้ำก็รีบมา
ពីឆ្នាំពីមុនទិញមួយសែន6មួយខែ
รถไฟฟ้ามาสุดจัด
ទៅគេរត់ផនអានោះម៉ូតាមតាមម៉ូដល់ពីខេទៀតអស់
ตามตรงเต้สมัยไหน การก็ยาก ลมบ้าน มาพอเล่นมาเลย ฮะพอเล่นมาเลย รู้ถึงมันเล่นหมดเลย เวลาเลื่อนหมด พ่อลูกน้องบาน ผมหาเลือดไหล บาท โยกาไปมวยเธอการมวยร่นพายแค่เธอการ ไว้เธอย้อยเธอ เอ้ยหนุ่มอย่าโยกรถเนี่ยนิ่งก่อน นั่นเฮ้ยยกล้องเฮ้ย อยู่บายโหดเนาะ เอาข้าวมากินก่อนไหนๆก็มาแล้วไม่บังกล้องเลย เบิ้ง YouTube โทรศัพท์อ่ะมีอยู่ ในอูจาน่ะพิมพ์เข้าไปมีอยู่ 7,000 คลิป ดูวันละคลิปเองเป็นหนึ่งรถซ่อมรถ นี่ให้ค่าแรงเท่าไหร่เนี่ย ฮะ เอาต้องตกลงค่าแรงก่อนเนี่ยค่าแรงวันนี้เท่าไหร่เอาหมดเลยวันนี้ที่มาทำงานวันนี้น่ะ ไม่เงี้ยมันเธอ ลองตัวโรงงาน นี่ลุงเคยใหญ่นี่ นี่เหล็ก นี่แบก นี่เคยไง นี่เนี่ยบาเปลี่ยนนู่นน่ะเคยไง บาเปลี่ยนแป๊บอ้อเนี่ย โอ้บาเลียน่ะ
อันนี้เหรอ
บานู่นเอากรองของเอนู่นน่ะ มีเมียนน็อตปีตัวเทียบก่อน
เด็กมา
บาท เฮ้ย ลุงเดินไปเอาไอ้ท่อนี่มานู่นตรงแพงเอามาให้พ่อดูนู่นตรงกระแพงเห็นไหม เอานู่นตรงกระแพงนั่นน่ะท่อเนี่ยท่อเนี่ย เห็นยังเอามาตัวหนึ่งไอ้ตรงกระแพงนั่นน่ะ เปิดมาดอกมัน นั่นแหละถอดมาเอาตัวที่เหมือนกันเลยอ่ะที่มีท่อยางยาวๆอยู่อ่ะ ที่มีท่อยางยาวๆอยู่เห็นไหม ไหน นั่นแหละเอามาให้ป้าป้าดูนี่ นี่เอากัน บ้านนี่ตัวนี้แหละเหมือนกันเลย
เล็กเลยนะ
ไอ้นู่นเจ๊ นะ เจ๊ เรียกโน่ตรอยโน่ตรอยไม่เรียกนี่เรียก ตัวเดียวกันเลยเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้นิ่มผมเปลี่ยนทิ้งเวลาซ่อมมาตรฐานต้องเปลี่ยนทิ้งเอาไปเก็บคืน เอ้ย ต้องเคาะกันก่อนที่จะซ่อมรถ เราจังหวะนี่ธรรมดามันไม่เป็นลุงโง่เราเรือ เราธรรมดามัน ใหญ่กวนบอกดอยใจนี่หรอ โอ้โห อ๋อรู้ไหม เวลาโยนยางเนี่ยแบบมาดอยใจตัวเรียนเสียงมาเรียนเป็น มาเรียนประจำไปจอมเรียนเลย เรียนประจำมา ก็คือสู้บอลปะยาง เรียนยางนะเป็นปะนะแต่ว่า ដាក់បកនេះទៅមាននេះ តាមហែមគួនទៀត ជីចាយស្តាររួចមកមិនមើលទៀតចាក់រត់ទៀត អានេះช่างไม่รู้ว่าจ่ายเงินหรือยังรู้จักว่า ปะไอ้ฟรีก็ได้ ยางไปนี่
អានេះគេធ្វើមួយរឿងទៀត
บะจัด ที่รถมือสองลุงบะมันจะเต้เธอไปได้เปลี่ยนไลน์เลยพอดีหมด แล้วก็ไล่ทั้งสี่ล้อ ไอ้โก้เนี่ยเบอร์ไอ้มือนะ มาจอยูทูบเป็นเรื่อง โดนลูกไง ยังได้คำตอบเลย เด็กเขาต้องเศร้าเลย อันรุ่นนี้เรียกว่านักឆ្នាំเลยที่ឆ្នាំมาเรียกว่ามีไปเอง เองไหน นี่ยากเธอบอกลองรู้เลย តោះឡើងឡាឡាយ30ឆ្នាំហើយពីដេកគាត់ជាង លេង ถ่ายยูทูบมันโซพระนี่เลยโซมือ แต่พระใหญ่เจริญนี่ มาจุนพระนี่เลยโซมือเจริญ แต่ปานาก็มือกัดมือนี่เนี่ย แต่ต้องเจริญไงเลย เราเรียนสูงแล้วเรียนมัน เรียนยางพงเรียนเสียงเรียนเสียงพระ พระนี่เฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวจะมือก็ชอบแต่มาแต่เรียนเครียดที่ว่า พระ มาเรียนยี่ห้อเรียนไปวีโก้วีแม็กพอ ยกวียี่ห้อนี้พอ ปะที่ยี่ห้อเป็น ครับคอมเพลมีน็อตอยู่สี่ตัวนะมีสี่ตัวสองสองตัว อย่างนี้ เปิ้ลเจียงอย่างไรไปนะ เปิ้ลเจียงนี่จะบ้านอยู่ไหน นี่ลุงนี่ลุง นี่โอนี่ว่าเวียนนองอทอนี่นะเฮ้ย มันไปถึงวัตถุโวนั่นนะ เดี๋ยวนะยางมาดอยมือที่เคยอยู่ มาดอยอย่างหน้าเนี่ยมันคือกินเส้นจบ บะดอยยังไม่ พอเรามา ปัดไอ้บานเนาะ อยู่กาวเรียนไม่ได้อยู่
เนี่ย
ฮะเอากาวกับวัดแม่อยู่เลย <laughs> กาวสองมือเนาะ
นี่ลึกอันนี้ด้วย
ว่าได้ลูกเลยเนาะไปผู้มันลีเอ้ยเรื่องมัดแกะมือผู้มันลี กาวไปอยู่ คือรัว เนาะ
กระบะจอกตึกมือนะ
วันที่เราได้เคยเห็นบอลแบะผู้ทำหมดเลยเด้อ มาตัวรัวสาเหตุ ไม่เคยเรียน นี่เคยยังไงก่อน เติมตื้อมือกับบ้านนะเติมต่อ นี่เหลือนี่เคยอยู่เติมเติมนี่ ลองเคยชูเลยมันจะกรอบเคย ชูเหรอ เห็นยังรั่วหน้ากล้อง เห็นแล้วครับรอยรั่วนี่เห็นไหมนี่ ต้องถอดหมดอะถอดท่อตัวใหญ่นี่แล้วก็ถอดท่อยาวแบบเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม โอ้มันผุครับ แต่ถ้าไปเสียที่ข้างนอกต้องการชั่วคราวเอากาอุดแม่งเลย <laughs> ได้ชั่วคราวถึงบ้านอยู่แต่ไม่ดี ยังไงก็ต้องซ่อมค่าแรงช่างไม่ต่างกันหรอกทุกร้าน ตำลักต้องเปลี่ยนท่อว่าไม่มาเปลี่ยนไหมเนี่ยว่ายิ่งประหยัดก็เปลี่ยนแค่ท่อนี่หน่อยนี่หาท่อนู้น
เปลี่ยนตานี่มาดิ
ท่อข้างในนู้นน่ะ บาดก็เลยบาดเดียวแค่ไม่ได้พอ
เปลี่ยนตาตีนั่นนี่ បាទ
แต่นี่แบบเปลี่ยนนี่หมวกเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนหมดทั้งชุดอันนี้นะ
បាទ
บาดแต่อันนี้เมียนลวกบ่อเนี่ยเฉพาะขาไก่นี่ลวกมันมือเห็น นี่เมียนลวกเมียนน่ะไปดาวเมียนเนี่ยยก เดี๋ยวดูก่อนนะดูเหตุผลก่อน